คณะศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กนิกาทองอิ่ว กฤตพลแก้วโชติ กอบการเพชรมุนี กัลยาณีแซ่ออง แก้วตาสังคชาติ จันทิพาแซ่วอง ชยานีเรียวธรรมรัตน์ ชลัดดาอันลพาส ณดามณีพฤกษ์ ณัฐนิตหลินเจริญเกียรติ ดารุวรรณกูโน ดวงใจมณีโชติ ว่าที่ร้อยตรีทศพลเทียมเทศ ทิพวรรณทิพกองลาด ธันนรีเลืองกลี ณัฐกรห้วยหวด นันทวันพานทรัพย์ บุญทิสาจงกลพืช ปาจรีโภคาพิพัฒน์ พรจุธาเลิศพานิช ว่าที่ร้อยตรีพีรสุทธิ์วัฒนพงศ์พิทักษ์ พัฒสอนแซ่ชิ้น มนัสนันสุทธิพานิชกุล มินวัฒน์อินทรภักดิ์ รัชนีวันลิ่มยิ่งเจริญ ลูซานาหวังกา เรวดีลีลาลุจิเจริญ ไลลาวิเชียนสาง วัสวัตจารุบัณฑิต วิมลตรีแก้วประชุม วีรวุฒิเสาแก้ว สมรเอ่งชวน สลันทิพย์จันหนู สุกฤตาจันทำรง สุกัญญาลีลาวัฒนเกียรติ สุพนิกาจีนะ อธิยาชูดำ อาริยาหวังเละ อิสเลชดากร ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กลัดรัตนขจรสกุล กามินโอกฤษ กิ่งดาวโพธิจักร จันประภาคงสุข จันเพ็ญวิบูลเจริญผล จิตกาญจนาชาญศิลป์ จุธารัตน์สวนนิ่ม ฉัตรินยาวรรณชาติ ชลิตาป้องกันภัย ณัฐนรีฤทธิรัตน์ ณัฐวรรณฤทธิเดช ธนพรนพวิจิตร ธมนวันจตุทอง นลิศนาอังทรไพบูลย์ ณัฐฐามูลสัง นิสาชนแท่งธัญลักษณ์ นิฮัตลินดาฮายีวางเงาะ บุญญาหมัดหมัน เบญจมาศแซ่เอา ปริญญาฉัตรปุ้ยพันธวงศ์ ปัทมาพรเทพเกื้อ ปาริตาพันรัตน์ ปิยพรบุญสวัสดิ์ พัชรการบุญเพชร พัชรินเกื้อคลัง พัชรีเพชรสองเมือง พิชยาชูสกุลการ พิมพัตตาเจษดารม พิมลนันทิวรคุณ พีรศักดิ์ศิริศักดิ์ แพรพันธ์วรดี ภัทรพรโกกิลาวาที ภัทรพรบูรณกร มนชนกหิรัญวรชาติ มุกรวีสุวรรณชาตรี เยาวลักษณ์วิสุทธิสิริ รัตติยาผุดมาก รัตนาวังเหลม วรภพจันทโลไทย วิภาแซ่วอง สันสนีทองปาน สิริประภาบุญเรืองรุ่ง สิริพรทองวิจิตร สุภวรรณสุภอมรกุล สายใยวารี ว่าที่ร้อยตรีสิริพรลาภพานิสกุล สวรัตน์พลเที่ยง อรพรอุดมศิลป์ อรวรีปึ่งพิพัฒน์กูล อวยพรชีงามวัฒนกุล อัญชานุชพานุประสิทธิ์ อุบลศิลป์ชัยชนะ ศิลปศาสตร์บัณฑิต กนกเลขาจันทรบงกิติ กมลพรอุดมรัตน์ กีรติการชยาภิวัฒน์ กุญยวรรณแซ่ชี กุณธิกาชาพิมล กุลวดีดำเนินพงวิวัฒน์ เกรียงศักดิ์คงมน ขวัญฤดีสิทธิวัย คมทัศน์ทัศวา คัทริยาสหวิริยานนท์ เครือมาศชาวไร่เงิน จิราพรหมวกเทพ เจนจิราคงคาเมธากุล ชนานันท์แก้วเนียม ชนิยาโภชนารัตน์ ชนทิชาตั้งพงเสถียร ชนทิชาสุภัตรา ชลดาหวังวุฒิ ชวิตทิพหมัด ชัญญาพัฒน์ชวรินทร์ ชาครอินเหมือน ชาลินีศรีการแก้ว ชุสนาสุวรรณมาลา ยัสมินมอบูลา ยานีศรีนุรส ทิติกาเสนาจิต ทิติยาภุเพชรแก้ว นทพรแซ่ลิ่ม ณัฐฐาศรีวัน ณัฐวดีจันทวงศ์ ณัฐวันตการเมธากุล เดชชาติยี่โชติช่วง ธนัชชาลิปิกร ทรัพย์สถิตพรหมชาติ ที่คำพรลุกชาติสุวรรณ เทิดขวัญชี้เจริญ ธนธิดาเพชรช่วย ธนพลจันคล้าย ธนาพันธ์ประพันธ์ ธเนศเลิศสุรวัฒน์ ทัชกรชัยแก้ว ธัญญาชูเชิด ธัญวรรณแก้วปลอด ธันวรินทร์โรจนปุญญนวานิน ธันศินีศรีแก้ว ธัญพรศรีแก้ว ธิดารัตน์ตระกูลชัยพฤกษ์ ทีมาพรนันทศิลป์ ณภัทรช่วยย่อง นารีรัตน์สันทิติการ นุจรีชอบพิมาน นุชนาถหนูอิน เนตรสายเนตรพุกนะ ปูรณาพิญญานิน เบญจมาศงามประดิษฐ์ ปฐมโชคชัยพุทธ ปณิตาโสมและ ปภัสราจำเริญสมบัติ ปานิสลาดีหนู ปารัตอุสมา พรจันทร์ฝนเทียม พลพัฒน์พลากร พัชราพรสุวรรณพัก พัชรินชูสิทธิรัน พัชรีแช่ชิน พิมพาชูชม เพ็ญภกาจุลนิน พรทิพย์ชัยศรีโรจน์ พันธิราเกียรติขวัญบุตร พัฒนรินทร์รัตนชัยยัน ภูมิรินทร์จุลบุษรา มหารัตน์โตขา ว่าที่ร้อยตรีหญิงมริวันจินวงศ์ มัทกรคงสุวรรณ มาลิสามณีโชติ เย็นจิตลิ้ววัฒนโชตินันท์ รพีพรจตุรพัฒน์พงศ์ลวิศราสุวรรณพงศ์รพีธนมั่นเศรษฐ์ รัชดาแซ่เชียว ราชพงษ์คงมา เรวดีเจ้หวังสวา ไรเวนลุนุมาศวราพรตุลยาพงศ์ วัสมนตั้งพงเสถียร วัชรินทร์สหวงศ์วัฒนา วินิตาอักษรชู วิภาว่องบุญญาธิการ ว่าที่ร้อยตรีหญิงวิลาวันจันทสุวรรณ สรัญญาไหมอ่อน สันสนีเหลืองอักษร สิรินภาดำรง ศิวลักษณ์พันสวัสดิ์ โสภิสุดาคันธวราภรณ์ โสรดาชัยวงศ์ สรายุทธปิยะพนิชกุล สรารีวนสุวานิช สังสิทธิ์สเตโช สัจพรผาไล สันติสุขทองดี สายทานพระเดชสกุล สาวินีแซ่เต็ง สิทธิโชคเตียวสกุล สินีนาถศักดา สุชีราเรืองผล สุติพงษ์พรหมจรรย์ สุทธิสุทธิชาติ สุธาธินีเสนใส สุนทรีจันทการ สุรศักดิ์โซหมัน สุริยาสุวรรณชาตรี หงฟ้าแซ่เจีย อชิลาแซ่ตั้ง อนุธิดาปิ่นทองพันธ์ อนุรักษ์แสงทิพย์ อรพันธ์ศักดิ์ทศกุล อรวรรณเสกธีระ อัสมาสิริลักษณ์ อังสนาลุยจันทร์ อัชราบุญวงศ์ อัญชลีหยกศรีแสงเรือง อาทิตยากิติตระกูลการ อาทิตยาภักดีใหม่ อานนท์สุงชาติ อาภรณ์ศาสกุล อินทัศเพิ่มผลชัยกุล อุทัยทิพย์เอียดประดิษฐ์ อนุธิดาปิ่นทองพันธ์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม